You want alcohol or what?
<laughs> พวกนี้คงเสียเรียบร้อยแล้ว <laughs> สำเร็จแผนฉัน <laughs> ไปละ <coughs> เจ้าพวกนี้คงจะเป็นเหมือนฉัน <laughs> บายบาย <laughs> โอ้ยน่าเบื่อจังเลย ยังพวกหุ่นนั้นมันยังไม่ตื่นแล้วไงวะ เฮ้ยไปดูก่อนดิเคลื่อนที่กันหรือยัง ฮะ ยังคงยืนนิ่งอย่างปกติ มันแปลกๆนะเนี่ยวางแผนอะไรกันด้วยหรือเปล่า โอ้โห จะเช้าอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยไม่อยากทำเลยแต่ไปดูพวกนั้นหน่อยดีกว่า มันเบื่อ โอ้โหอย่าบอกว่าเสียกันสามตัวเลย ไอ้หมี ไอ้หมีตื่นไหม ไอ้หมี หมี ทำไมไม่ตื่นวะ โอ้ย โอ้ยแผนแม่งโอ้โห เสร็จ นานี้อะไรกันสิอ๋อ โทรหาเขาดีกว่า ลองเปิดเครื่องมาสิ โอ้ได้ โอ้โหมึงทำหุ่นเจ๋งๆมาให้กูใช้เนี่ยนะ ขอโทษที แล้วเอาไงกับพวกนี้ดี อย่าคิดจะลืมคำนายเชียว นายบอกแล้วถ้านายทำหุ่นน้ำมันสร้างพวกทอยซะ สร้างพวกทอยแทนให้ฟรี และเอาไปพวกนี้ไปเก็บที่ห้องเก็บของ แค่นั้นแหละ เราก็จะหมดเรื่องกันแล้ว ได้ ลาก่อนนะผลงานชิ้นแรกของฉัน ดับเครื่องละ โอ้ เรียบร้อย ชิก้าอยู่ตรงนี้ บอนนี่อยู่นี่ Freddy ฟ็อกซี่อยู่นู่น โอเค ไม่อยากทำผลงานชิ้นเอกแต่ ต้องแยกชิ้นส่วนละ เหมือนแฟตแบร์เลย สงสารมันจัง เดี๋ยวเราแยกชิ้นส่วนแล้วล่ะ ดูหนักๆนั่นเดียวครับ ได้รับกำเนิดหุ่นรุ่นใหม่รุ่นพวกทอยส์ บอลลูนบอยบอนนี่ทอย Freddy ทอยชิก้าและแมงเกิล โอเคจะตั้งชื่อพวกนี้ไป โอเคเสร็จละ ใช้ได้ไปกันเลยบายบาย ตรึมตรึมตื่นแล้วผู้โอ้โห อะไรสิ เฮ้ยเดี๋ยว ไปลดน้ำหนักกันมาหรือไงเนี่ยโอ้โหผอมเพรียวกันเลย โอ้ยไปลดน้ำหนักกันมาหรือไงวะโอ้ยพวกนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ แล้วพวกนี้คือใครกันวะ ไหนลองเปิดเครื่องดูสิ โอ้ คุณปกติ แสดงปกติ โอ้โห พวกนั้นไปไหนแล้วเนี่ย แล้วพวกนี้มีชีวิตไหมใช่พวกนายหรือไม่ Freddy Freddy เฟรด มันไม่ตอบ เอาเถอะ เอาไงดี พวกนั้นคงไปแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียว แต่ ไหนๆก็ไหนๆละฟื้นพวกนี้เลยละกัน ให้มีชีวิตฉันไม่อยากเหงา โทษทีนะ โอเค เรียบร้อย บอลลูนบอย โอ้อะไรกันวะเนี่ย
ทอยบอนนี่
อะไรวะเนี่ย ซาทำไมกูมาอยู่ในสภาพนี้แล้วกูคือใคร
แล้วก็ทรอย freddy
โอ้หลังกูอ้อยเจ็บหน้าอกไปหมดแล้วเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
ทอยชีก้า
เราเข้าแก๊งแบกโลงแล้วไม่ใช่หรอแล้วจู่ๆมันนี่ได้ไงอยู่ในโลงศพแล้วนี่
และ แมงเกิล พวกนี้อาจจะดูดุร้ายไปหน่อยตอนที่ตื่นมาใหม่ๆแต่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆคือ
เดี๋ยวหลังๆก็ดีเองแหละ
เรามีบ้านแล้วและมีเพื่อนเต็มเลยโอ้นั่นคือใครอ่ะ
ฉันชื่อว่าพับเพชร